ได้วางไปเลย ไม่เป็นไรเราก็จะโค้งๆไว้หน่อย
มาวิ่งกันเถอะมาวิ่งกันเถอะ
อะไร
ครับ
อยู่อย่างนี้แหละ
อะไรไปเลย3 2 1ไปญี่ปุ่นนะมา
ทริปญี่ปุ่นค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นี่ที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ
ทริปญี่ปุ่นนะครับ
Yeah
ทริปญี่ปุ่นดีครับสนุกครับ
นี่ไปพักผ่อนเนาะหรือไปทำงานด้วย
ไปพักผ่อนครับแล้วก็ไปเจอแบบพวกศิลปินต่างๆครับ
อ๋ออุ้ยเดี๋ยวนี้ก็เราเป็นสายศิลปินอะไรไปแล้วเนาะเป็นแบบว่าโซสังคมนี้ละ
ผมไม่ได้สายศิลปินนะคือแค่รู้จักเขาเฉยๆครับ
อ๋อ
ครับไปตีซีเขาอยากรู้จักเขา
หรือจะมีอันใหม่อีกเหรอจะ collab อีกเหรอหรืออะไร
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
อ่าอนาคตไม่แน่
เอา ใช่ครับเอาอันเก่าก่อน
ส่วนมากก็จะเป็นอะไรศิลปินเกี่ยวกับงาน art หรือว่า
ครับบุ๊กเป็นไรบ้างครับ
ไม่มีอะไรไม่เป็นไรพี่โอ
บุ๊กโอเคเนาะ
อ่ะสัญญาณอยู่สัญญาณอยู่
เออ
อ่ะยังไงบ้างศิลปิน
บุ๊กดึงปั้งเลยตกใจ
เอาดูเหมือนกับเออ อ่ะยังไง ศิลปินที่เราไปหาคือเขาเป็นเกี่ยวกับงาน art หรือเป็น
ส่วนใหญ่เป็นงาน art ครับพวกว่าศิลปะพวกแบบว่าของเล่นนะครับที่เป็นงาน art ต่างๆ
อืมอืม
อื ม
art toy
อืม
พี่โอไปแล้วพี่โอไปเขาเรียกพี่โอไปสุงสิงกับเราพี่ๆศิลปินเขาได้ไงลูกแบบไปเจอไปรู้จักมักจีกับเขาอ่ะ
ไปสุงสิงกับเขานี่ก็คือ เหมือนแบบ เริ่มจากแบบรู้จักก่อนครับแบบไปกินข้าวก่อนค่อยๆตะล่อมค่อยๆตีซีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อเป็นแนวตีซีไป
ครับ
ค่อยๆเนียน
คือเราชอบด้วยครับด้วยพื้นฐานที่เราชอบด้วยแล้วก็คุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะแบบ เหมือนชอบอะไรที่เหมือนกันอะไรเงี้ยพวก art toy อะไรเงี้ย
อืมอืมแล้วพอไปครั้งนี้ได้
เออ
inspiration กลับมายังไงบ้างที่รู้สึกว่าเอออยากจะทำรุ่น
โอ้โหก็คือได้ไปแบบว่าที่ที่เขาผลิตเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไป
ต่อไป
อืม
โรงงานเขาไปที่ที่เขาเก็บของอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ไปดูแบบพวกงานของเขาในตั้งแต่ยุคแรกๆถึงยุคนี้อะไรเงี้ย
มีคิดจะทำเป็นของตัวเองไหมพี่โอเป็นแบบ
อืม
art toy เราแบบโดยเองโดยเฉพาะ
คิดนะครับคิดครับ คิดอยู่ครับ
เหรออนาคตแสดงว่าอาจจะได้เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่า
ตอนนี้ดูลาบูบูมาเร็วไปก่อน
อ่า
อืมดูไม่ได้แล้วเพราะมันแพงมากเลยอ่ะ
เออ
ครับ
อืม
ใช่ครับแพงนิดนึง
อืมรู้สึกไงตกใจกับราคาที่มันขึ้นเร็วขนาดนั้นมั้ย
เออ
ตกใจมากครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเวอร์ขนาดนี้ครับเพราะว่าจริงๆราคามันแค่เริ่มต้นแค่
อืม
4,500 ครับ
เออเราทำ
ครับ
ตอนนี้
เยอะไหมเราทำเยอะไหมหรือเราทำน้อย
ตอนนี้แสน
ทำมา50ตัวเองครับ
อ๋อ
ครับ
โอมีไว้กี่ตัว
แต่มัน อ่ะ
พี่โอมีไว้กี่ตัว
ที่ผมเก็บเก็งกำไรใช่ไหมครับ
เออ
เฮ้ย
ตอน
เก็บ
ใช้
นี้
เก็บไว้เป็นแบบเออ
คำ
คอลเลกชัน
ที่ระลึกเป็นอะไร
พูดความจริงพูดความจริง
คือใช้คำนี้ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับก็คือขายไปหมดแล้วมันไม่มีครับไม่อยู่กับตัวก็น้อยมากครับมีอยู่แค่ 2-3 ตัวครับ
อืม อืมตอนแรกโอ้คิดว่าตอนที่เปิดประมูลมาคิดว่าเอาเท่าไหร่แล้วหยุดพอเอาแค่สวยๆขำ
อ๋อ
ใช่
โอ้โหตอนถ้าประมูลนะครับตอนประมูลไปทำบุญคิดว่าแค่ได้สัก200,000นี่300,000นี่ก็เยอะมากแล้วครับสำหรับของเล่นชิ้นหนึ่ง
อืม อืม
แต่อันนี้คือไปเยอะเลยครับ
เออ
อื
ไปไกลเกินเลย
ปิดที่เท่าไหร่
ตอนที่ประมูลตอนนั้น500,000 บาท
โอ้
ครับก็เอาไปช่วยน้องๆที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม
อันนี้คือรายได้ทั้งหมดพี่โอเอาไปทำการกุศลหมดเลย
ให้หมดเลยครับก็คือ ทางคนที่ประมูลก็คือโอนให้กับที่มูลนิธิเลย
อ๋อ
มูลนิธิก็ออกใบให้เลย
อืมเห็นว่าจันจิประมูลก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ไม่ได้ครับ
เข้าไปเมนว่าโอ้ก็ไม่มองคอมเมนต์เขาเลย
คือต้องบอกว่าเรามือใหม่หัดประมูลครับ
เออเออ
แล้วเรามองไม่ทันครับไม่รู้ใครเป็นใครขึ้นมา
เออ
เออ
ใช่
แสดงว่าไม่เป็นการประมูลแบบไม่มีล็อบบี้ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีครับก็คือ
ยุติธรรม
ยุติธรรมก็คือแบบ
เออ
ตรงๆเลยบางทีเขาก็บอกว่ารีบรีบไปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกไม่กี่วันมันเหมือนกระแสมันดีกว่านี้ครับ
เออ
อืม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 
เออ
แต่ผมบอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรก็คือเรา แบบอยากทำก็ทำเลย
อืมพอมันได้รับการตอบรับนี้เราคิดอยากจะทำเพิ่มไหมหรือว่า
เออ
restock ใหม่หรือว่า
อืม
แต่จะผลิตอีกสัก1,000 ตัวแต่มันไม่ได้ฮะ
เออ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้เพราะว่าของพวกนี้มันเป็นแบบทำมาจำนวนแค่นี้เขาก็จะทำแค่นี้จริงๆครับเขาก็จะไม่ได้แบบว่า
อืม
ทำเพิ่มนะอะไรเงี้ยเห็นมันขายดีอะไรเงี้ยไม่ได้ครับ
อืมไม่ได้ก็คือจำกัด
ไม่ได้
แล้วอย่างในอนาคตที่ต้องทำรุ่นต่อไปที่ไปดูมาแล้วอะจะเอาสักเท่าไหร่ที่แบบว่าเป็นขายอย่าง
ใช่
อืม
official เลยเป็นทางการ
แต่ผมชอบทำน้อยๆครับหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสให้ทำก็อยากทำให้มันน้อยๆเพราะว่า
มันดูมีมูลค่าเนาะ
มันเหมือนมันจะแบบ exclusive กว่าถ้าทำเยอะแบบ
เออ
ดูเฟอร์เหรอ
ดูแบบ
เดี๋ยวคนรู้สึกว่าเออ
เยอะไปหน่อยมันเกลื่อนมัน
เดี๋ยวทุกคนมี
เอออ่ะไม่งั้นถ้าโอ้ทำน้อยๆโอ้มีแนะนำให้คนที่เขาสะสมแนวนี้ว่าเขาต้องเตรียมตัวเตรียมใจในการกดยังไงให้ทัน
เกลื่อน เต็มใจ
โอ้โหก็จริงๆผมเป็นคนกดไม่ทันตลอดเลยครับแต่คือผมอยากจะบอกว่ามันมีวิธีคือแบบว่าคือเขาต้อง
เออ
ลงทะเบียนด้วยนะครับแล้วก็คอยดูในเว็บเขาบางที
อ่า
ค่ะ
อืม
สังเกตคนอื่นบางทีตื่นมา6 โมงเช้ามากด
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยครับตี 5อะไรเงี้ยครับเขา
อ่า
อืม
จะแล้วแต่เจ้าว่าเขาเปิดประมูลกี่โมงอะไรเงี้ย
อ่ามีใครแบบว่าสนิทกับเราแล้วแบบฝากให้เราประมูลของเราเองหรือว่า
อ๋อ
ซื้อของเรา
อืม
เอฟไว้ก่อนไหม
เออ
จองส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่โอ
ไม่มีครับเพราะว่าเราให้ไม่ได้แล้วก็ให้ได้เท่าที่แบบ
โควต้าของเราก็มีจำกัดเหมือนกัน
โควต้าของเรามันมีจำกัดมันให้ทุกคนไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
อืม
ทริปญี่ปุ่นหลายคนแซวว่าเออก็เป็นแบบว่าตากล้องส่วน
เออเออกลับมาแล้ว
กลับมาที่นี่แล้ว
ตัว
ใช่
บินกลับไปอีกรอบหนึ่งบิน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เมื่อกี้ลงสุวรรณภูมิแล้วกลับไปนาริตะเหมือนเดิม
ไปอีกรอบหนึ่ง เออ
นาริตะ
ติดตมบินกลับ
ตากล้องส่วนตัวให้จันจิอ่ะยังไงบ้า
อืม นี่
ก็อ๋อก็ช่วยครับก็พยายามช่วยเขาถ่ายอะไรเงี้ย
ง
เออคือ
ยากไหมยากไหมเพราะเขาเป็นดาว
ยาก
TikTok เขาต้องมีหลายมุมแล้วมุมต้องได้อารมณ์
เออ
ยอมรับว่ายาก
มุม influ
ทำไมอ่ะ
มันการถ่ายรูปมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
อ่า
แต่จริงๆพี่โอก็เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วนี่
เออแล้ว
เรากล้องเกิ้งอะไรต่างๆออกมากกว่า
ชอบให้เขาถ่าย
เออเป็นยังไงบ้างเขาความที่เขาต้องการหลายๆมุมมันยังไงบ้าง
โอ้โหมันก็กล้องก็ต้องแบบวางแบบนี้ต้องระยะต้องเท่านี้ต้องงัดแบบนี้นะอะไรเงี้ยไม่งัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องมุมนี้เออ เออ
อ่า
ครับ
อืม
แล้วก็ ไกลไปก็ไม่ดี
อ่าไกลไปก็ไม่ดี
อ่า
ซ้ายไปก็ไม่ work
อ่า
เออ
ขวาไปก็ไม่ได้
อ่า
อ่า
เอออยู่ถ้าเหลือที่ข้างบนมากไม่ดี
อ่า
เออ
อ่า
เหลือข้างล่างมากไม่ได้
อ่า
อ่าพี่อยากเห็นรูปนั้นแล้วนะว่ามันเป็นยังไง
อัน <laughs>
ไอ้ที่มันมีองค์ประกอบเยอะขนาดเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยมีรูปเขาอย่างเดียว
เออ
เออ
อันนี้คือเป็นลักษณะของการบ่นหรือปลดทุกข์หรือยังไงเอาเล่าให้ฟังนะ
เล่า ให้ฟัง
มันถ่ายยาก
เออ
มันต้องใช้ skill
อ่า
มีจิไหมมีจิ๊กไหม
แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นเออเป็นไงแบบเออมันแบบอืม
เออเวลาเราถ่ายให้ปุ๊บแล้วเขามีจิกไหมแบบ เงี้ยมีไหมมีไหม
ยังไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้
มีจิกอ๋อเหรอ
มีตลอด
แล้วเราทำไงอ่ะ
แล้วเรา
ผมถ่ายไม่ดี
แล้วเราทำไงพี่โอเอาได้ถ่ายใหม่เลยหรือยังไง
ผมก็พยายามแต่ว่าสุดท้ายก็คือไม่ได้ใช้รูปที่ถ่าย
อ๋อ
ผมพยายามละกดหมดแล้วแล้วก็มุมตามที่เขาเนี่ยเขาไม่ใช้
อ้าวแต่โอ้เคยบอกว่าเขาสวยทุกมุมอยู่แล้วทำไมมันถึง ไม่ถูกใจเขา
ไม่ถูกใจเขา
อืม
มันมีมุมที่ต้องมันต้องเป็นมุมนี้อะไรเงี้ย
มุมเฉพาะ
ใช่
อืม
เขาจะ พูดว่าไงอะคือเขาจะมีที่มุมของเขาหรือว่า
อ่า
ปริมาตรของเขาอะในการถ่าย
อ่าอ่า โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรอะพี่
ตีคู่กันเถอะ
เคยศึกเคยศึกษาไหมถึงขั้นแบบ ไปเอาแบบเรียนถ่ายภาพจริงจังเลยอะไรเงี้ย
สวยของเรากับสวยของเขามันต้องแบบไหน
เออ มันจะต้องแบบไหนเฟรมไหนอะไรเงี้ย
ของผมเอาเห็นว่าเออมีครบมีอะไรแค่นั้นก็พอแล้วอะใช่
พอแล้ว
แล้วเขาเห็นเหมือนเราไหม
ไม่เหมือน
เออและ
เออ
แต่ต้องยอมรับเขาถ่ายสวย
อากาศร้อนที่ และอากาศร้อนที่ญี่ปุ่นมันมีผลกับเราสองคนมาเวลาถ่ายแล้วแบบไม่ได้สักทีไปเหอะ
เออ
มี
อืม
อืม
พอร้อนมาก
เออแสดงว่าทริปนี้ก็คือร้อนเลยสู้อากาศ
ใช่ สุดๆครับไม่เคยไปญี่ปุ่นตอนร้อนเลย
อืม
อืม
ได้นับไหมคะทริปนี้กดไปกี่รูป
อะไรล่ะฮะ
เออ
ได้นับว่าแบบ
กดไปกี่ลูก
ถ่ายให้จันจิไปกี่รูป
อืม
โอ้โหเยอะครับเป็นหมื่น
ได้ใช้กี่รูปได้ใช้กี่รูป
อู้
ไม่กี่รูป10รูป
ใช้รูปแรก
ในไอจีจันจิก็คือฝีมือโอไหมคะอันนั้น
อันไหนฮะ
ถ้าลงไอจีจันจิคือฝีมือโอไหมคะ
เออ
ไม่มีเลยฮะไม่มีเลย
เอาเหรอ
ฝีมือเขาล้วนๆ
เออ
เอองั้น
ครั้งหน้าถ้าต้องไปด้วยกันอีกมันจะต้องเตรียม skill ในการถ่าย
เราต้องฝึกไหม
เตรียม
รูปยังไง
จ้างตัก
ตะกล้องไปเลย
เออแม้
ก็คือไปส่วนตัวเขาไปเลยเราก็นั่งรอในคาเฟ่
ใช่ ผมไปเดินเล่น
เพราะหลายคู่แก้ปัญหาด้วยการใช้ตากล้องจ้างตากล้องไปเลยจบ
ใช่แพงนิดนึงแต่ผมว่าอยู่จบ
เออ
ให้อยู่กับเขา
อยู่กับเขาไปเลย
เออ สบายใจแล้วด้วย
สบายใจ
เออแล้วทีมนี้เขาบอกว่า จันจิคือแบบว่าดูแลตัวเองไม่ค่อยได้หรอพี่โอต้องคอยแบบประคับประคองต้องดูแลตลอด take care หรอ
ใช่อากาศร้อนเป็นลม
อ๋อเหรอเป็นลมเลย
ใช่ ครับ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรมัน heat stroke หรืออะไรพี่โอ
มันไม่ถึงกับ heat stroke มันก็
อากาศมันร้อนไง
มันร้อนร้อนมากมันร้อนมาก
แล้วเขาเป็นลมเลย
เขาไม่เป็นลมเขาก็แบบว่าเออต้องค่อยๆครับค่อยๆเดิน ต้องกินน้ำตลอดเดี๋ยวขาดน้ำ
อ๋อ เออ
อะไรเนี่ยพี่ผมพูดไปเรื่อยแล้วนะ
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เอาดี
เมื่อกี้พี่โอบอกเขาเป็นลมอ่ะก็คือเรื่องจริงไหมหรือว่า
ไม่เป็นลมเขาก็แค่เหมือนแบบเออ take care ใช่ผมก็ต้อง
แค่เพลีย
take care
อ๋อ
ๆแต่แล้วก็ ทำหน้าที่เป็นแฟนที่
กลับมาที่ลาบูบูอีก
เบลก็เอา
ใช่
คอ
นี้จบไปสิลูก
ลเลกชันโอถึงมือลิซ่าแล้วด้วย
อ้าว
เอ
ที่พี่ลิซ่าถ่ายลง
อ
เขาจะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออจริงๆมันรู้สึกไงบ้างที่แบบคอลเลกชันเรา มันเป็นคอลเลกชันบุญเนาะแล้วมันก็
ได้ใช่
ถึง มือลิซ่าเราด้วย วันนั้นเรามีโอกาสได้คุยกับคุณแม่ลิซ่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับแบบว่าเออรู้ว่าน้องเขาชอบพวก art toy อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ดีใจที่น้องเขาชอบตัวที่เรา ของเราด้วย
อ่า
แต่เห็นคุณแม่เขาก็เป็นแบบคนเก็บคอลเลกชัน
ใช่ครับ
อยู่แล้วใช่ไหม
แม่น่ารักมากแล้วแม่ก็เก็บของพวก art toy ด้วยเหมือนกัน
เออได้คุยกับแม่น้องว่า
แม่ก็มีลาบูบูของแม่เหมือนกัน
แม่ก็มีลาบูบู
แม่มีลาบูบู
เออก็เรียกว่ามันเป็นแบบว่า art toy ที่ฮิตไป ทุกคนละ
ครับก็ดีใจครับก็เป็นอะไรแล้วก็เรามีโอกาสได้ไปร่วมกับเขาด้วยก็ดีใจ
อ่า
อันนี้ราคาก็พุ่งไปอีกเลยไหม
อะไรนะอะไร
ยังไม่
กลับญี่ปุ่นแล้วย้อนกลับ
พอแล้วมั้งอ่ะพอแล้วโอเคอ่ะพี่โอ insert จ้า โอ้สมองไหลแล้วตอนเนี้ยอ่ะพี่โอ insert นะครับกล้องนี้หนึ่งสอง